ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีวันหวยออกค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กับเป็นวันที่สิบหกตุลาหกห้าเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะทางช่องแหม่มพาโชคได้แนวทางตัวเลขสายลับวงใน เอ่อเพิ่นส่งมาให้ทางช่องแหม่มพาโชคเมื่อเช้านี้ซึ่งแนวทางตัวเลขเข้ามาสองงวดซ้อนแล้ว เพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัวตนพี่น้องค่ะซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่สาม เพิ่นส่งแนวทางตัวเลขมาให้แหม่มพาโชคว่าให้ไปลงทุนแต่ว่าทางช่องแหม่มพาโชคบ่มีดวงในด้านนี้เนาะ ก็เลยสิถือโอกาสขออนุญาตเพิ่นเอาแนวทางตัวเลข เลขลับวงในฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาโค้งสุดท้ายพี่น้องคะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของ เอ่อเลขลับวงในนี่พี่น้องก็บ่หลายหางเด้ค่ะมีอยู่ห้าหางเลขสามตัวมีสองคู่เลขสองตัวมีสามคู่เท่านั้นค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กับเบิ่งคลิปให้จบฟังให้คลิปจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิปล่อยแนวทางตัวเลขให้ตัวใดพี่น้องคะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคนำเด้อพี่น้องค่ะ เอามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องแหม่มพาโชคได้ทำคลิปทำข่าวต่อๆไปค่ะพี่น้อง ค่ะบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ข้ามโฆษณาทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอขอบบุญขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณา ค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งถ้าบ่ถ้าข้ามโฆษณานี่ทางช่องแหม่มพาโชคนี่ก็บ่ ได้หยังเด้พี่น้องก็บ่ได้เติมน้ำมันเด้ก็ขอความอนุเคราะห์เบิ่งโฆษณาให้จากโฆษณาหนึ่งเด้อพี่น้อง พ่อแหม่มพาโชคได้ มีเงินเติมน้ำมันไปหาคลิปหาข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ บ่ว่าแนวทางตัวเลขสิอยู่ไสอยู่ในป่าในดงใน บูป่าบูดงอยู่ทงหน้า ตากแดดตากฝนไปหามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องคะ ซึ่งมื้อนี้แนวทางตัวเลขของอ่าเลขลับวงในนี่ แหม่มพาโชคขออนุญาตเพิ่นเพิ่นบอกว่าถ้างวดนี้เขาเป็นงวดที่สามนี่ เพิ่น คอยสิปล่อยให้ ก็เลย มื้อนี้เพิ่นว่าเอาตัวเลขไปก่อนค่ะ หาจังใดนั่นก็มาไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่น แนวทางตัวเลขเพิ่นสิให้ตัวใดพี่น้องคะ งวดนี้ถ้าเข้าก็คืองวดที่สาม งวดนี้แตกโป่งปัง งวดหน้าจะขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องค่ะเพิ่นว่ามันย่านมันดังเพิ่นบ่อยากโด่งอยากดังว่าซั่นพี่น้องกะ กะมาไปฟังนำกันเนาะพี่น้องค่ะ เอาท่านใดเข้ามาแล้วกะมาทักทายพูดคุยกันไปก่อนพี่น้องสิบนาทีข่าวเวลาเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลข มื้อนี้ก็เป็นวันหวยออก ก็เหลือเวลาอีกประมาณห้า สี่ห้าชั่วโมงพี่น้องก็ลงทุนได้อยู่ดอกนะคะเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยมื้อนี้พี่น้องคะ ค่ะซึ่งแนวทางตัวเลขของเพิ่นนี่ จริงๆแล้วเพิ่นอยากให้แหม่มพาโชคลงทุนนั่นล่ะเพิ่นส่งมาให้แหม่มพาโชคลงทุน แหม่มพาโชคบ่มีดวงในด้านนี้ก็เลย บ่ลงทุนพี่น้องก็ ขออนุญาตถือโอกาสเอามาฝากตอน เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีโชคมีดวงนี่ล่ะ แหม่มพาโชคก็เป็นแค่สื่อกลาง เป็นผู้หาแนวทางเนาะค่ะเนาะก็เลย บ่อยากลงทุนอีกอย่างหนึ่งก็บ่มีดวงทางด้านนี่ล่ะพี่น้องก็เลยบ่อยากขัดดวง เอฟ ซี ค่ะ เลขตรงใดที่เขาเข้าสำนักใดเขาเข้า แหม่มพาโชคไปลงทุนนี่เลี้ยววับรถพี่น้องก็เลยบ่อยากลงทุนเนาะค่ะ เอากะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขมื้อนี้ก็อดใจรอพี่น้องค่ะ อย่าฝ่าว่าเด้อแม่พาโชคจะมันเว้าดูนี่พาสิว่าจะมันเว้าดนนี่ก็อดใจพี่น้องสิบนาทีค่ะ จังได๋ก็ต้องทำคลิปให้ได้สิบนาทีพี่น้องถ้า ลงคลิปไปแล้วถ้าบ่ครบสิบนาทีทางช่องแหม่มพาโชคก็ทำงานฟรีแล้วพี่น้องบ่ได้หยังค่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่าทางช่องแหม่มพาโชคก็ยังช่องน้อยอยู่พี่น้องก็ยังบ่ได้เติบโตบ่ได้ใหญ่ ค่ะยังเป็นช่องน้องใหม่หัดขับอยู่พี่น้อง ก็เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องแหม่มพาโชคได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัว ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆพี่น้องค่ะ <laughs> คือสายยันบรรลองเพลงรักน้อยๆแต่ให้รักนานๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอยู่เป็นหมู่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องแหม่มพาโชคกา ไปบ่ได้พี่น้องทำคลิปทำข่าวก็ได้ค่ะ แต่ว่าบางเทื่อกะ ทำคลิปทำข่าวบางเทื่อไปหม่องใดมันลำบากเนี่ยเข้าไปใน ป่าในดงก็ค่อนข้างลำบากอยู่พี่น้อง ค่ะ จังบางเทื่อคือจังอ่าไปถ่ายคลิปยานาคีจังซี่อยู่วัดดอนปะกล้วยเนาะทางมันก็ค่อนข้างเปลี่ยวอยู่พี่น้อง เข้าไปในป่ามันเป็นป่าเนาะไม่ในป่าอ้อยซุมื้อนี้ เศรษฐกิจมันก็บ่ดีคนก็ เลี้ยงม้าเลี้ยงช้างหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ตามนั่นล่ะค่ะก็อันตรายอยู่ค่ะ บางมื้อทางช่องแหม่มพาโชคขี่มอไซค์ไปก็เสียวสันหลังคือกันอยู่ค่ะ ค่ะมีแต่ป่าอ้อยทางก็ค่อนข้างเปลี่ยวถ้ามื้อใดขี่รถอ่าใหญ่ไปเนี่ยก็ไคแน่อยู่จักหน่อยจักหน่อยอยู่พี่น้อง แต่บางเทื่อเฮาก็ แดนเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวรายได้เฮาก็บ่ได้ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สู้น้ำมันบ่ไหวพี่น้องค่ะ พี่น้องมีโอกาสก็เลยได้มาเล่าให้ฟังจังซี่ล่ะพี่น้องอย่าเฝ้ารำคาญแหม่มพาโชคเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ความเป็นไปเป็นมา เฮ็ดงานกะบางเทื่อกะลำบากอยู่มือ ฝนตกฟ้าฮ้องก็ต้องได้ออกไปตามหาคลิปหาข่าว ลงห้วยลงทงพี่น้อง บ่ว่าสิฝนตกแดดสิออกค่ะก็เพื่อ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องก็เป็นงานของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องก็มีโอกาสก็เลยอยากเว้าสู่ พ่อแม่พี่น้องฟังซื่อๆดอกพี่น้องค่ะเอาก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมรับฟังกะ มื้อนี้กะลงทุนกะขอให้หมานพี่น้องเอาเตรียมตัวค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของ สายลับวงในเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ค่ะพี่น้อง เลขลับวงในสิบหกตุลา เพิ่นให้มาเก้าสี่ศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ห้าเก้าหกแปดสามแปดพี่น้องคะ อันนี้เป็นหวยรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อค่ะขอให้โชคดีว่าสันเพิ่นบอกวางสันพี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ของเลขลับวงในค่ะพี่น้องเอา เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปลงทุนพี่น้องเหลือเวลาอีกบ่หลายแล้วค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง ซึ่งตัวเน้นหนักของเพิ่นก็คือสี่เจ็ดศูนย์ค่ะตัวรองก็คือเก้าสี่ศูนย์เนาะ รู้สึกว่าสิติดศูนย์ละเลขงวดนี้พี่น้อง เอา เอฟ ซี ท่านใดตรงใจหรือว่าโอ้ยตรงกันกับที่เล่งไว้กะจวดจาดฟาดบึ้มพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดขัดกระพานค่ะพี่น้อง ทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะได้ตัวเลขเก่า อยากมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะ ลองเสี่ยงลองลงทุนเบิ่งค่ะพี่น้องเปิดเทื่อมีโชคมีหมานกับเพิ่นเพราะว่าเลขเพิ่นเข้ามาสองงวดซ้อนแล้วงวดนี้งวดที่สามพี่น้องค่ะ ค่ะ อยู่ในหนีทางช่องแหม่มพาโชคก็มักอยู่คู่หนึ่งอยู่พี่น้องเพราะว่าตรงกันกับความฝันแหม่มพาโชคบ่แม่นว่าเลขตรงแล้วมาเว้าเด้พี่น้อง ค่ะทางช่องแหม่มพาโชคฝัน อ่ามือที่เอ่อวัดดอนปะกล้วยเพิ่นถวายกุฏเนาะ ทางช่องแหม่มพาโชคได้ไปจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางอยู่หันบอกว่า ขอโชคขอหมานเด้อทางช่องแหม่มพาโชคมาซอยเฮ็ดซอยสร้างทางวัดนี้ให้โชคให้ลาภลูกแน่ แหม่มพาโชคก็ไปจุดธูปขอเพิ่น ค่ะ ก็ตามประสาคนอยากมีโชคเนาะพี่น้องไปก็เลยจุดธูปขอเพิ่นเที่ยวเข้าไปไปสร้างวัดซอยเพิ่นจนกุดแล้วเป็นหลังเนาะ บัดนี้ แหม่มพาโชคจุดธูปขอแล้วบัดนี้ก็เลยอธิษฐานบอกว่าถ้าสิให้โชคให้ลาภ อีหลีกะมื้อแลงให้ไปเข้าฝันบอก เนี่ยเด้อสองโตว่าซั่นบัดนี้ตกกลางคืนมาพี่น้องแหม่มพาโชคมาฝันว่า มีคนโอนเงินเข้าบัญชีให้แหม่มพาโชคว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ค่ะ บัดนี้มันมาตรงกันกับเลขลับวงในพี่น้องค่ะ ซึ่งแหม่มพาโชคพอเห็นตัวเลขสี่เจ็ดศูนย์นี่ป๊าบขึ้นหัวความฝันเจ้าของเลยพี่น้อง ค่ะ บัดนี้อ่า แหม่มพาโชคในฝันว่าโอ้ยเงินคือบ่มีหลายปานนั้นอยู่ในบัญชีคือสิมีฮอด สี่หมื่นเจ็ดพัน ว่าซั่นแหม่มพาโชคว่าบัดนี้ เพิ่นเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเลยว่าสิเอาบ่เงินน่ะสิกดมาให้ว่าซั่นบัดนี้แหม่มพาโชคว่าเอาเอาอยู่เอาอยู่เลยว่าจั่งซี้เอาเบิดอยู่บ่ว่าซั่นแหม่มพาโชคว่าเอาเอาเบิดก็เอาว่าซั่นเพิ่นเลยกดมาให้แหม่มพาโชคเงินน่ะ สี่หมื่นเจ็ดพัน พี่น้องค่ะอันนี้เป็นความฝันของแหม่มพาโชคเนาะซึ่งมันมาบังเอิญตรงกันกับเลขอ่าของเพิ่นเนี่ย สี่เจ็ดศูนย์นี่พี่น้องค่ะ ค่ะ บัดนี้พอแต่ฝันผู้หญิงคนนั้นในฝันน่ะเพิ่นกดเงินมาให้ แล้วบัดนี้ ว่าเพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นว่าเอาเบิดบ่เอาเบิดเอาเบิดซั่นแหม่มพาโชคว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้พอแต่ว่าเอาเบิดเอาเบิดเพิ่นว่าเพิ่นสิกดมาให้บัดนี้ฮู้เมื่อยามมื้อเช้าแจ้งพี่น้องลุกขึ้นมาเฮ็ดหยังกินใส่บาตร ฝันนี่ฝันหลังจาก มื้อเพิ่นถวายกุฏวัดดอนปะกวยมื้อต่อมาน่ะแหม่มพาโชคมาฝันเอ้า พี่น้องสิเห็นต่างจังไดหรือว่าสิมักนำแหม่มพาโชคบ่กะจวดจาดพี่น้องซึ่งมันตรงกันกับเลขลับวงในพี่น้อง เอ้าท่านใดที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้ถ้าแตกโป่งปังสี่เจ็ดศูนย์นี่ก็ถือว่าความฝันของทางช่องแหม่มพาโชคนี้ แม่นเพราะว่าแหม่มพาโชคจุดธูปขอเพิ่นอยู่ที่วัดเนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านลงทุนก็ขอให้เฮงให้ปังให้แตกสองตัวสามตัวเด้อพี่น้องค่ะเอาคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีมีชัยให้เฮงให้ปังให้หมานกันสุขูสุคน สี่โมงแรงนี่ให้ได้ชัยโยชัยโยกันดังๆเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ